สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้เลยเนาะที่หมอบอกนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงพลังงานโดยรวมนะคะ เป็นคิดแรนดอมอีกเหมือนเดิมนะคะ จะดูเห็นตอนไหนชั่วโมงไหนเดือนไหนปีไหนก็ได้ นี่เป็นคืออาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้หรือบุญสัมพันธ์ที่มาเห็นกับไพ่หมอนะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารคุณอาจจะดึงดูดคุณเข้ามาก็ได้ในเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้เขาเรียกอะไรนะ เป็น ธรรมทานที่ดีสิ่งที่มันใช่นะคะ น้อมรับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ หมอนิ่มนะเชื่อว่าทุกคนมีพลังศรัทธาในด้านความรัก แล้วเราก็ต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ อาจจะมีความรักทั้งที่ดีและไม่ดีและผิดหวังเสียใจหรือสมหวังนะคะ ทุกคนเป็นได้หมดแม้กระทั่งตัวหมอหมอก็เป็นเช่นกันนะคะ หมอส่งผ่านกำลังใจในคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อขอบคุณนะคะ ที่คุณทิ้งเราไปและทำให้เราเจ็บปวดและทรมานได้ขนาดนี้นะคะ วันนี้คุณกลับมารักตัวเองเข้มแข็งบ้างแล้วค่ะ มากแล้วและก็เป็นตัวเองที่เป็นในเวอร์ชั่นเราจริงๆนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะ อันดับแรกอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองและให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบัน และก็อนาคตที่เกิดขึ้นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ วันนี้หมอใช้ไพ่ The Key นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างพลังงานโดยรวมนะคะ ชื่อนามสกุลตัวเองให้แน่นะคะ นั่งตั้งใจแน่วแน่เนาะที่หมอบอกแล้วเดี๋ยวมาเปิดดูดวงกันเลยค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่หมอเห็นในวันนี้นะคะ แต่เป็นพลังงานดีๆแน่นอนไม่ต้องกลัวค่ะ นะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อ่าตอนที่เราอยู่กับเขานะคะ เขาทำร้ายความรู้สึก อ่าการหักหลังแทงข้างหลัง การเจ้าชู้นอกใจ การคบซ้อนนะคะ ในกรณีเนี้ยหรือคบเผื่อเลือกก็ได้ มีเราแล้วแต่ไม่รู้จักพอนะคะ แอบคบ แอบหาซ่อน บางทีไปมาหาสู่ในรูปแบบที่ว่าบอกไปบ้านเพื่อน แต่สุดท้ายไม่ใช่บ้านเพื่อน ไปกับคนที่เขารู้สึกดีด้วย คนรักคนสนิท หรือบางครั้งเอาเงินที่เก็บหอมรอมริบที่เขาจะสร้างอนาคตกับเราค่ะ ไปปนเปื้อคนรักใหม่ของเขา คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจโดนทิ่มแทงอะค่ะ การเจ้าชู้การนอกใจการแทงข้างหลังการผิดศีลข้อสามเป็นไปได้หมดหรือแม้กระทั่งเอาเงินของเราไปให้เขายืมหยิบยืมก็ได้ หรือเอาไปปนเปื้อความรู้สึกของเขาที่เขา support อีกคนนึงก็ได้นะคะ คุณรู้นะคะ ทุกอย่างคุณรู้คุณเห็นหมด แต่คุณเลือกที่จะไม่พูดหรือบางอย่างคุณพูดไปแล้วเหมือนมันไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะเรารักเขามากให้โอกาสเขาไม่รู้กี่ครั้งแล้วค่ะ กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนับไม่ถ้วนแล้วหัวใจอะพูดง่ายๆว่า ถ้าเกิดโดนทิ่มแทงก็คือคุณพุนหมดแล้วร่างกายคุณความรู้สึกสมองไปหมดแล้วค่ะ ความเครียดความกังวล อารมณ์คุณช่วงนี้จะแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงแล้วคุณรู้สึกว่าเหนื่อยกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ เราทำไปเหมือนไม่มีอะไรดีขึ้นหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขามา แต่เขาเหมือนเป็นผู้รับอย่างเดียวเราเป็นผู้ให้คุณจะรู้สึกเหนื่อยเนาะในไพ่ขึ้นมาใครเห็นเรากับเขาก็เหมือนว่าเป็นคู่ที่เหมาะสม แต่ลึกๆในใจใครจะรู้บ้างว่าคุณมีความเจ็บปวดแค่ไหนในการใช้ชีวิตคู่กับคนคนนี้นะคะ ไพ่ใบนี้หมอจะบอกเลยว่าเป็นได้ทั้งหญิงและชายและเพศเดียวกันนะคะ หรือเพศตรงข้ามเนาะที่หมอบอกเขากดขี่ข่มเหงควบคุม control ให้ได้อย่างใจเขาทุกอย่าง แล้วบางครั้งเราทำตามในสิ่งที่เขาทำเขาก็ยังรู้สึกไม่พอดีหรือไม่พอใจในสิ่งที่เราทำคุณจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกท้อ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าปล่อยตัวเองนะคะ เดินออกมาจากความรู้สึกที่เขาทิ้งเราไปแล้ว ต้องขอบคุณเขากว่าเราจะลุกขึ้นมาได้นะคะ มันสะบักสะบอมมากเลยเนาะ มันเหน็ดเหนื่อย มันท้อ มันท้อใจ หรือมีบางคนที่เข้ามาพูดคุยเรายังไม่เปิดโอกาสให้เขาเลยค่ะ เพราะเรายังรอเขายังมีความหวัง ยังรัก ยังห่วงใยกันอยู่ แต่สิ่งที่หมอเห็นน่ะ คุณจะเจอคนที่มันใช่เข้ามาแล้ว หรือช่วงนี้คุณกำลังมีการพูดคุย คุณ move on ได้แล้วในไพ่ใบนี้ แต่บางครั้งยังมีการจมอยู่กับสิ่งเก่าๆ หรือสิ่งเดิมๆ เหมือนที่หมอบอกค่ะคู่ที่ดีชีวิตที่มันใช่กำลังจะเริ่มต้น แต่สิ่งที่ความสัมพันธ์การเปลี่ยนแปลงคุณในครั้งนี้ คุณรู้สึกว่ามีจุดยืนมากขึ้น คนที่เข้ามา support ความรู้สึกเนี่ย คุณตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกไม่ถูกใจหรือไม่ชอบด้วยซ้ำ เพราะคุณยังไม่อยากจะเปิดใจ แต่สิ่งที่หมอเห็นเนี่ยตอนนี้คุณเริ่มมีการพูดคุยการ take care ความรู้สึกกันมากขึ้น จนคุณรู้สึกว่าขอเป็นเพื่อนไปก่อน แต่คำว่าเพื่อนอาจจะเลื่อนสถานะได้นะคะ ในไพ่ใบนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ขอหมอเปิดเพิ่มสักสองใบซิว่าจะเป็นยังไงในอนาคตอันใกล้นี้นะคะถามว่าคุณทำได้อยู่แล้วค่ะ แต่คุณกว่าจะ move จากสิ่งเก่าได้มันเหนื่อยเนาะ เนี่ยพลังงานขึ้นมาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะหนุนนำหรือนำพาคุณกำลังจะไปเจอที่ดีสิ่งที่มันใช่กว่านะคะ ความมั่นคงในชีวิตคุณกำลังจะเริ่มเข้ามาและหรือเจอคนที่เขามีศีลเสมอกัน เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือหรือ support คุณในไพ่ใบนี้ แต่ขอให้คุณอย่ายึดติดกับความทรงจำที่มันไม่ดีและมันไม่ใช่ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้เขาไป แล้วก็อโหสิกรรมซึ่งกันและกันคุณทำได้แล้วนะ แต่คุณเป็นคนที่ไม่ย้ำคิดย้ำทำ แต่บางเรื่องในความรู้สึกที่เขาทำให้เราเจ็บปวด มันอาจจะมีการฝันถึงกันบ้าง การนึกถึงหรือนึกถึงเขาว่าเขาร้องไห้เขาเสียใจก็ได้นะคะ ในไพ่ใบนี้มันไม่แปลก มันอาจจะเป็นช่วงของวิบากกรรมที่กำลังจะหลุดพ้นก็ได้นะคะ แต่ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่คิดใหม่ทำใหม่นะคะ นึกถึงแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามา เพราะคุณกำลังจะปลดล็อกตัวเองนะคะ พบเจอสิ่งที่ดีแน่นอนและคู่ที่ใช่พร้อมเข้ามาในวันนี้ ต้องขอบคุณเขาที่ทิ้งเราไปนะคะ วันนี้คุณเริ่มต้นใหม่ คุณรักตัวเองมากขึ้น มีความสวย มีความหล่อ เก็บเงิน เก็บหอมรอมริบมากขึ้น ปลดภาระหนี้สินได้ ด้วยการดูถูก คำดูถูกจากเขาทำให้คุณมีแรงผลักดันในวันนี้นะคะ จะเป็นเศรษฐีนีในไม่ช้านะคะ ขอให้คุณสำเร็จสมปรารถนานะ จะมีเงินก้อนเข้ามา คนอุปถัมภ์ คนค้ำชูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะได้เดินทางไปถิ่นฐานที่อยู่อาศัยต่างประเทศก็ได้นะคะ ต่างแดน หรือคุณพบรักกับคนที่มันใช่แล้วมันคลิกกันอย่างเงี้ย ที่หมอบอกตอนแรกอาจจะรู้สึกยังไม่พร้อมนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่ หรือบางคนนะคะ เตรียมตัวกำลังเดินทางแพ็คกระเป๋าแล้วค่ะ ท่องเที่ยวเพื่ออยู่กับคนที่ใช่ หรือใช้ความสัมพันธ์ในความรักครั้งใหม่ที่มีความรู้สึกว่าคุณมั่นคงมากขึ้น แล้วเขาเขาหยิบยื่นให้โอกาสคุณหลายๆอย่าง จนคุณรู้สึกลืมคนเก่าไปเลย มันไม่แปลกในไพ่ใบนี้นะคะ แต่หมอเชื่อว่าคุณต้องขอบคุณเขาแน่นอน เพราะว่าเขาทำให้เรามีแรงผลักดันให้เราเจอคนที่ดีหรือศีลเสมอเรา และทำให้เราหลุดพ้นจากนรกในวันนั้น เราเริ่มต้นใหม่วันนี้สวรรค์ของคุณแล้วค่ะ ขอให้คุณพบเจอแต่พลังงานด้านที่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะเป็นการกำเนิดเกิดใหม่ที่ดีและมีความมั่นคง คุณจะไม่ทุกข์ใจและไม่เสียใจต่อไป หมอเชื่อว่าคุณทำได้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนรักและให้เกียรติตัวเองมากๆนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆทุกคนค่ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหยิบจับเงินล้านเงินแสนพบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อย่าลืมขอบคุณเขานะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ